ครับ เราจะใช้งบไม่เกินสิบบาทนะครับ มาขัดโคมไฟหน้ารถจากที่เหลืองนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ มาขัดโคมไฟหน้ารถที่เหลืองนะครับ โดย ใช้งบไม่เกินสิบบาทนะครับ เป็น ยาสีฟันนะครับ ว่า จะได้ผลดีแค่ไหนนะครับ นะครับ แล้วก็ ไปดูกันเลยนะครับ กด นะครับ แล้วก็ จะใช้ยาสีฟันนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ ห้านาทีนะครับ ไม่ต้องไป จ้างช่างครับ ถ้าไปให้ช่างล้างก็ เป็นพันนะครับ เรา ลองมาใช้ของใกล้ตัวเรานะครับ ว่าจะได้ผล เหมือนที่จ้างช่างหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราก็จะทาให้ทั่วนะครับ นะครับตอนนี้เราทาทั่วจะทิ้งไว้นะครับสักห้านาทีนะครับเราค่อยมาดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ เอายาสีฟันพอกไว้ประมาณห้านาทีนะครับ เราจะมาขัดดูนะครับ ใช้น้ำ ชุบผ้านะครับ เราดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ค่อยๆขัดหมุนวนๆไปนะครับ จะดูผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปเรื่อยๆ โอ้ก็เงานะครับ ก็ใสนะครับ ดีกว่าไม่ได้ขัดนะครับ แต่นี่เขาไม่ค่อยใสเพราะว่าเหลืองมาจากข้างในนะครับผม แต่ข้างนอกก็ถือว่า เดี๋ยวจะเอาน้ำมาฉีดดูนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ใสขึ้นนะครับ ก็ดีกว่าไปจ้างช่างนะครับ ถ้าจ้างช่างก็เป็นพันเลยนะครับ ขัดไฟหน้าเนี่ยนะครับ ค่อยๆวนไปหมุนไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้ใสเลยนะครับ ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ใสขึ้นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ